และผมก็เหมือนกัน ได้ยินว่าท่านนินทาเรื่องของผม ให้พระธรรมกถึกฟังจริงหรือ พระอนุเถระยืนยันว่า ท่านผู้เจริญ แม้ความคิดก็ไม่เคยคิด แล้วผมจะกล้านินทาท่านได้อย่างไร เพราะรู้ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง จึงกล่าวขอขมาต่อกัน ทำให้รู้สึกสบายใจ เหมือนยกภูเขาออกจากอก จากนั้นก็ได้ชักชวนกันกลับมาที่วัดเดิม เพื่อชำระคดีกับพระธรรมกถึก เมื่อความจริงถูกเปิดเผย พระธรรมกถึกก็ไม่อาจที่จะอยู่ที่วัดนั้นได้ต่อไป จึงหลบหนีไปอยู่ที่อื่น สมณธรรมที่อุตส่าห์บำเพ็ญมาสองหมื่นปี ไม่อาจช่วยท่านเอาไว้ได้ เมื่อมรณภาพลง พระธรรมกถึกก็ได้ไปเกิดในอเวจีมหานรก หมกไหม อยู่สิ้นพุทธันดรหนึ่ง พอมาในภพชาตินี้ ต้องกลายเป็นเปรตสุกรเสวยทุกข์อยู่ที่ภูเขาคิชกูฏนั่นเอง นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ที่เราพึงสังวรเอาไว้ว่า อย่าไปสร้างบาปจากคำพูด เพราะบาปอกุศลทุกชนิด ล้วนติดไปข้ามชาติ มีผลเป็นความทุกข์ทรมานในปรโลก เพราะการที่ใครสักคน จะกล่าวคำเท็จได้นั้น เขาจะต้องบิดเบือนความจริงในใจ ต้องทำลายสัจธรรมที่มีอยู่ในใจ คำเท็จของเขาจึงทำลายใจเขาก่อนใคร และทำลายใจเขามากกว่าใคร ยิ่งกล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใจของเขาก็จะยิ่งทรุดโทรมเสื่อมสมรรถภาพลงไป นี่คือผลร้ายของการพูดเท็จนะจ๊ะ เราควรทำชีวิตให้มีคุณค่า และคุ้มค่า ในการเพิ่มเติมบุญบารมีอย่างเดียว ให้รู้จักสำรวมระวังวาจา อย่าคำพูดของเราไปกระทบใครให้เดือดร้อน อย่าสร้างโอตภัยให้กับตัวเอง ควรฝึกเป็นผู้มีปิยวาจา กล่าวถ้อยคำที่สมานไมตรี ทำคนที่แตกแยกให้กลับคืนดีกันใหม่ เมื่อเดินทางไปไหน ใกล้ หรือไกล อานิสงส์นี้ จะทำให้เราเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ตลอดไปนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดจาปราศัยกับใคร ก็ให้ได้รับความเชื่อถือ สามารถโน้มน้าวใจผู้ฟัง ให้หันมาประพฤติธรรมได้อย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต